การใช้งานตัว Smart Keyless Entry สำหรับตัว MAZDA 3 นะคะ ตัวนี้เนี่ยแค่เราสอดมือไปนะคะ ก็จะทำการปลดล็อกรถนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการล็อกรถนะคะแค่เราสัมผัสตรงนี้นะคะ รถก็จะทำการล็อกเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกุญแจค่ะจะต้องอยู่ รัศมีใกล้กับตัวรถนะคะ อันนี้เป็นกุญแจรีโมทของตัวรถ MAZDA 3 นะคะ รถคันนี้ค่ะสามารถกดปลดล็อกรถนะคะ จากตัวกุญแจได้เลยนะคะ โดยด้านข้างค่ะ จะมีปุ่มปลดล็อกนะคะ แล้วก็ล็อกรถนะคะ ลูกค้าสามารถกดล็อกหรือว่าปลดล็อกได้เลยนะคะ กรณีที่ไม่สามารถใช้กุญแจตัวนี้ในการปลดล็อกรถได้นะคะ ลูกค้าสามารถกดตรงนี้ค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ดึงสลักมาด้านนี้ แล้วก็สามารถใช้กุญแจที่เป็นกุญแจฉุกเฉินด้านในได้นะคะ ในการปลดล็อกรถ กรณีที่เราต้องการจะใช้ตัว Memory Seat นะคะ เราเนี่ยต้องตั้งค่าก่อนนะคะ โดยทำการปรับท่านั่งที่เราต้องการ เมื่อปรับท่านั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็แค่กดนะคะ ปุ่มเซต นะคะ ให้มีเสียงสัญญาณ1ครั้ง แล้วก็กดตำแหน่งเลข1เพื่อบันทึกตำแหน่งของตำแหน่งที่1นะคะ แต่ทุกครั้งที่เราทำการ Memory ตัวเบาะนะคะ เราต้องทำการ Start เครื่องก่อนทุกครั้งค่ะ แล้วก็เมื่อลูกค้าต้องการใช้งานนะคะ ก็แค่กดตัวเลขค่ะ เหมือนกรณีนี้นะคะ เราทำการเซตตำแหน่งที่ 1 พอเราต้องการจะใช้งานตำแหน่งที่ 1 เราก็แค่กดเลข 1 แค่นี้นะคะ เบาะจะทำการปรับเป็นตำแหน่งที่เราได้บันทึกเอาไว้ค่ะ ในส่วนของปุ่มด้านข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่คอยปรับกระจกกดต่ำลงนะคะ กรณีที่เราเข้าเกียร์ R หรือเกียร์ถอยหลัง สมมุติว่าเราต้องการให้กระจกนะคะ ฝั่งทางด้านขวามือนะคะ กดต่ำลงเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลัง เราแค่ต้องกดปุ่มด้านขวามือค่ะ ก็จะมีไฟติดนะคะ อันนี้พอไฟติดหมายความว่าเมื่อลูกค้าค่ะกดหรือว่าเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ กระจกนะคะ ฝั่งทางด้านขวามือจะกดต่ำลง เพื่อให้เห็นเส้นขอบถนนหรือเส้นด้านข้างค่ะ ในส่วนของตัวปุ่มด้านบนตรงนี้นะคะ ก็เป็นปุ่มที่คอยกดปรับกระจกนะคะ เป็นกระจกด้านข้างค่ะ คอยปรับตำแหน่งดันขึ้นดันลงหรือว่าฝั่งทางด้านซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะเลือกปรับทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็ต้องทำการเลือกนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะ แล้วค่อยปรับ ส่วนตัวด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เมื่อเรากดใช้งานแล้วกระจกทั้ง4บานจะไม่สามารถกดเปิดหรือว่าไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ ทางด้านของตัวพวงมาลัยนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือค่ะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเลื่อนนะคะ เลื่อนคลื่นวิทยุนะคะ หรือว่าเปลี่ยนคลื่นเพลงนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการใช้งานคำสั่งเสียง ซึ่ง MAZDA 3 คันนี้ค่ะ รองรับคำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ นอกนั้นยังมีการรับสายวางสายโทรศัพท์ค่ะ ส่วนตัว Info ตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่คอยเปลี่ยนในส่วนของตัวมาตรวัดของเรานะคะ มาตรวัดของเราตรงกลางค่ะจะสามารถเปลี่ยนการแสดงผลได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นด้านหน้าที่เราแสดงอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็จะแสดงเกี่ยวกับระบบ iActive Sense ค่ะ รวมถึงอัตราความเร็วเฉลี่ยนะคะ นอกจากนั้นถ้าเรากด Info อีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะแสดงผลนะคะเกี่ยวกับความเร็วนะคะของรถค่ะ ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีการแสดงผลในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะคะ เป็นข้อมูลการขับขี่ของเราค่ะ แล้วก็เมื่อเรากดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเข้าสู่เมนูการแสดงเกี่ยวกับระบบ iActive Sense เหมือนเดิมค่ะ ถัดมานะคะ ทางด้านขวามือที่เราเห็นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะบอกเกี่ยวกับน้ำมันที่เหลือในถังนะคะ ว่าเหลืออีกกี่ลิตรนะคะ หรือว่าวิ่งได้อีกกี่กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะบอกเกี่ยวกับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะคะ ของเราในการใช้งานของรถคันนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะบอกในส่วนของตัวทริป B นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถกดเลื่อนดูทั้งทริป A ทริป B หรือว่าทริปรวมได้นะคะ โดยกดด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะมีคำว่าทริปอยู่นะคะ พอเรากดไปค่ะ ก็จะแสดงนะคะ เหมือนณตอนนี้ค่ะ ที่ขึ้นว่า 46 กิโลเมตร ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในกรณีที่เป็นทริปรวมนะคะ ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งจะมี A อยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการจับในส่วนของตัวทริป A ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นทริป B นะคะ ส่วนการรีเซ็ตทริปนะคะ เราแค่กดตัวทริปค้างไว้นะคะ ถ้าสมมุติกรณีที่เรากดค้างแล้วค่ะ ค่าทริปเนี่ยก็จะถูกลบนะคะ แล้วก็จะเป็น 0 กิโลเมตรเหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของตัวหน้าจอ Center Display ของเรานะคะ ก็จะมีไอคอนนะคะ อยู่ทั้งหมด 5 ไอคอนด้วยกันนะคะ ไอคอนแรกเนี่ยเป็นตัวของข้อมูลค่ะ ข้อมูลนะคะ พอเรากดเข้าไปก็จะแสดงในส่วนของหน้าจออัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ พอเรากดเข้าไปเสร็จตัวนี้ค่ะ ก็จะมีการบอกนะคะ การทำงานของระบบ iStop นะคะ อย่างที่ 2 ก็จะแสดงในส่วนของสถานะของตัวรถนะคะ ไอคอนที่ 2 จะเป็นเกี่ยวกับความบันเทิงค่ะ พอเรากดเข้าไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกนะคะ เลือกเปลี่ยนช่องทางการรับฟังในส่วนของ แหล่งสัญญาณต่างๆ เช่น เราสามารถเปลี่ยนจาก AM ไป FM นะคะ หรือว่าเปลี่ยนจาก FM มาบลูทูธก็ได้ค่ะ กรณีที่ลูกค้าเนี่ยเสียบตัว USB นะคะ สามารถที่จะฟังนะคะ ฟังเพลงจากตัว USB ทั้งตัวช่องที่ 1 แล้วก็ช่องที่ 2 ได้ด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวเมนูที่ 2 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรายการของรายการโปรดนะคะ ตัวนี้จะเป็นรายชื่อสถานีค่ะ กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ กรณีที่ลูกค้าเนี่ย สมมุติว่ารถเคยใช้อยู่ที่หาดใหญ่ แล้วทำการขับไปเที่ยวนะคะ ที่ภูเก็ตหรือว่าที่จังหวัดอื่นๆนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะอัปเดตสถานีหรือว่าคลื่นวิทยุได้นะคะ เพื่อทำให้เหมือนกับตัวรถเนี่ยรับคลื่นสัญญาณใหม่ๆนะคะ หรือคลื่นความถี่ในช่องใหม่ เพื่อทำให้ลูกค้าสามารถใช้งานตัวคลื่นวิทยุได้อย่างเป็นปกตินะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมนะคะ ในส่วนของตัวคลื่นสถานีนะคะ ทั้ง back กลับนะคะ หรือว่าจะกดไปข้างหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับกรณีที่ลูกค้าเนี่ยรู้แล้วว่าต้องการฟังจากช่องทางคลื่นที่เท่าไหร่นะคะ ง่ายที่สุดคือลูกค้าเข้าเมนูนี้แล้วก็ปรับด้วยตัวเองได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเครื่องเสียงนะคะ ต้องการให้เป็นเสียงทุ้มเสียงเบสเสียงหนัก หรือว่าต้องการที่จะเลือกตำแหน่งนะคะ สมมุติว่ารถคันนี้ใช้คนเดียว ลูกค้าสามารถกดนะคะ ปรับที่จะให้เพลงนะคะ มุ่งนะคะ เสียงเนี่ยมุ่งมาทางที่คนขับเพียงคนเดียวก็ได้ หรือว่าถ้าสมมุติใช้กันหลายคน ก็สามารถปรับทิศทางของเสียงนะคะ ได้จากเมนูนี้ได้เลยค่ะ นะคะ จากนั้นถ้าเราถัดเข้าออกมานะคะแล้วก็กลับเข้ามาเป็นเมนูหลักนะคะ ก็จะมาที่ไอคอนที่ 4 ตัวนี้ก็จะเป็นระบบนำทางนะคะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแผนที่นะคะ ก็จะแสดงเป็น latitude แล้วก็ longitude ให้ค่ะสำหรับตัวเมนูสุดท้ายนะคะ เป็นการตั้งค่าต่างๆของตัวรถค่ะ พอเราเข้ามาในเมนูตั้งค่าแล้วนะคะ ตัวบรรทัดแรกค่ะ จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับหน้าจอของรถนะคะ ลูกค้าดูฝั่งทางด้านซ้ายมือก็ได้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวภาพแสดงให้เห็นนะคะ หน้าจอของรถเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกตั้งค่าได้ทั้งหน้าจอ ADD ก็คือในส่วนของหน้าจอแสดงผลเวลาที่คนขับมองตรงไปจะเห็น หน้าจอกลาง หน้าจอแสดงผลนะคะ รวมทั้งหน้าจอตัวมาตรวัด หรือว่าหน้าจอตัวหน้าปัด ลูกค้าสามารถกดเลือกเข้าไปตั้งค่าต่างๆ ได้เลยจากเมนูนี้ค่ะบรรทัดถัดไปนะคะจะเป็นการตั้งค่าในส่วนของตัวเสียงนะคะ ก็จะรวมทั้งการตั้งค่าเครื่องเสียง แล้วก็การตั้งค่าการแจ้งเตือนเสียงของการแจ้งเตือนต่างๆของตัวรถนะคะ ลูกค้าสามารถกดเข้ามาตั้งค่าได้ที่หน้านี้ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าระบบความปลอดภัยของตัวรถค่ะ ในเมนูนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการตั้งค่าเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยต่างๆ ทั้งในเรื่องของการควบคุมการขับขี่ การเตือนทั้งก่อนเกิดเหตุนะคะ แล้วก็มีการตั้งค่าในส่วนของตัวจอแสดงผลนะคะ จอแสดงผลก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับตัวกล้องนะคะ รอบคัน รวมทั้งการตั้งค่าเกี่ยวกับตัวเซ็นเซอร์ ลูกค้าสามารถกดเข้ามาในเมนูการตั้งค่าระบบความปลอดภัย แล้วก็เลือกใช้งานนะคะ แบบที่ลูกค้าต้องการใช้งานได้เลยนะคะ ถ้าต้องการใช้งานระบบไหนแค่ติ๊กถูกหน้าระบบนั้นเท่านั้นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการตั้งค่าของตัวรถค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะแสดงในส่วนของการตั้งค่าเกี่ยวกับระบบล็อกประตูนะคะ ไฟด้านนอก ไฟด้านใน ที่ปัดน้ำฝน แล้วก็จะมีทั้งการพับกระจกนะคะ ระบบไฟเลี้ยวทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับตัวรถ ลูกค้าสามารถกดเข้ามานะคะ แล้วก็เลือกการตั้งค่าแบบที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ทุกอย่างเกี่ยวกับการตั้งค่าตัวรถจะอยู่ในส่วนของเมนูด้านตัวหน้าจอแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นการตั้งค่าการเชื่อมต่อนั่นคือการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ลูกค้าสามารถกดเข้ามาเชื่อมต่อในเมนูนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะคะ คือปกติแล้วค่ะ Apple CarPlay หรือ Android Auto เมื่อเสียบสายนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้เป็นปกตินะคะ สำหรับตัว Center Commander นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะ เป็นการใช้งานของปุ่มต่างๆนะคะ รูปบ้านเนี่ยก็จะเป็นการเข้าสู่เมนูหลักนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการเข้าสู่เมนูของการฟังเพลงนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว Navigator นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Back ย้อนกลับนะคะ ตรงกลางตัวนี้ค่ะสามารถหมุนเลือกนะคะ หรือว่าสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วปุ่มทางด้านตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มเล็กๆค่ะ คอยใช้ในส่วนของการเปิดเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ในการของปิดเสียงหรือว่ามิวไว้นะคะ นอกจากนั้นปุ่มตัวนี้ค่ะ เมื่อเรากดค้างนะคะ จะเป็นการปิดในส่วนของตัว ระบบ ทั้งหน้าจอทั้งหมดเลยนะคะ พอเวลาลูกค้าปิดแล้วเนี่ย ก็คือจะไม่สามารถเล่นในส่วนของตัวหน้าจอได้นะคะ เครื่องเสียงทุกอย่างก็จะปิดเป็นการปิดการใช้งานทั้งหมดนะคะ ถ้าสมมุติต้องการจะเปิดใช้งานนะคะ ก็แค่กดปุ่มเล็กๆค้างไว้นะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้เป็นปกติค่ะ รูปดาวก็จะเป็นในส่วนของตัว Favorite นะคะ เป็นเมนูลัดอะค่ะ ทั้งในส่วนของตัวเพลงที่ชอบ เบอร์ที่สำคัญนะคะ หรือว่าเป็นสถานที่นะคะที่สำคัญเราสามารถกด Favorite หรือว่ารูปดาวไว้ได้ค่ะ ตัวระบบของตัวแอร์นะคะ เวลาทำการเปิดใช้งานนะคะ ก็กดเปิดตรงนี้นะคะ AC ก็จะเป็นในส่วนของตัวแอร์นะคะ พอ AC ติดนั่นหมายความว่าแอร์เนี่ยเปิดใช้งานแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติเป็นการเพิ่มแรงลมหรือว่าลดนะคะ กดจากตรงนี้ได้เลย บวกก็จะเป็นเพิ่มลดก็จะเป็นลดนะคะ แล้วก็แอร์ของเราเป็นแบบ Dual Zone นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเราปรับหมุนตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยมันทำการ sync กันอยู่นะคะ ถ้าเราปรับทางด้านขวาเท่าไหร่ซ้ายก็จะไปเท่ากับทางด้านขวา แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เรากดปุ่มนี้ออกนะคะ หมายความว่าถ้าเราปรับทางด้านขวา ทางด้านซ้ายค่ะสังเกตนะคะ อุณหภูมิก็จะคงที่ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเราทำการแยก Dual Zone ซ้ายแล้วก็ขวาไว้แล้วนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราต้องการให้มันปรับคู่เหมือนเดิมนะคะ กดคำว่า Sync นะคะ มันก็จะทำการปรับคู่เหมือนตอนเริ่มแรกเมื่อกี้เลย แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของลมที่พัดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกตั้งค่าได้นะคะ ก็คือลมด้านหน้านะคะ ทั้งหน้าแล้วก็ขา หรือว่าขาอย่างเดียว หรือว่าจะเป็นขาแล้วก็ไล่ฝ้าหน้านะคะ กรณีที่เป็นตัวไล่ฝ้าหลังเนี่ยก็ต้องกดเลือกตรงนี้ด้านล่างนะคะ ถ้าปิดแอร์นะคะ ก็กดที่เดิม ตัวเกียร์นะคะ ถ้าสมมุติลูกค้าต้องการที่จะใช้โหมดจากเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ manual นะคะ ก็แค่ดันเกียร์ลงมาปกติเราใช้เกียร์ออโต้ถูกไหมคะ ถ้าต้องการใช้ manual ก็คือดันเข้ามาหาตัวเรา ทีนี้ลูกค้าจะสามารถปรับเพิ่มแล้วก็ลดเกียร์เองนะคะ เป็นในโหมดของ manual ถ้าไม่ต้องการใช้ manual แล้วก็แค่ดันออก ก็จะเป็นโหมดของเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็ตรงข้างๆเกียร์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ ถ้าลูกค้าเปิดใช้งานนะคะ แค่ดันขึ้นคำว่าสปอร์ตก็จะขึ้นที่มาตรวัดนะคะ กรณีที่เป็นโหมดสปอร์ตจะทำให้รอบของเครื่องเนี่ยมาเร็วกว่าปกตินะคะ ใช้ในกรณีที่เราเร่งแซง ถ้าไม่ต้องการใช้งานก็แค่ดันลงคำว่าสปอร์ตที่มาตรวัดก็จะหายไปเช่นกันค่ะ สำหรับตัวน้ำมันนะคะที่ใช้ในรถของ MAZDA 3 นะคะ ก็จะสามารถดูได้จากตรงนี้นะคะ คือเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 95 E10 E20 E85 ที่สำคัญนะคะ ตัว MAZDA 3 คันนี้เนี่ยจะไม่มีตำแหน่งในส่วนของการเปิดถังน้ำมันนะคะ ลูกค้าถ้าสมมติต้องการแบบไปปั๊มต้องการจะเปิดถังแค่ลูกค้าทำการกดปลดล็อกนะคะ ถ้ากดปลดล็อกแล้วอะค่ะ เด็กปั๊มนะคะก็จะสามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติลูกค้าล็อกรถไว้จะไม่สามารถเปิด ถังน้ำมันตัวนี้ได้นะคะ ส่วนน้ำมันที่เติมค่ะก็จะมีระบุไว้หมดเลยค่ะ ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์95 หรือว่าเบนซิน 95 นะคะ E10 E20 แล้วก็ E85 นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเติมในส่วนของตัว MAZDA 3 ได้หมดเลย และที่สำคัญนะคะ กรณีที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ แนะนำให้น้ำมันที่อยู่ในถังณตอนนั้นเนี่ยเหลือน้อยที่สุดนะคะ อาจจะสัก 47 หรือว่า 40 กิโลเมตรก็ได้ดูจากค่าเร้งนะคะ แล้วก็ถ้ามันเหลือเท่านั้นแล้วค่ะ ลูกค้าเข้าปั๊มแล้วก็เติมของใหม่เข้าไปอย่างต่ำนะคะ 500 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนชนิดของน้ำมันได้อย่างปลอดภัยค่ะ วิธีการเปิดฝาท้ายนะคะ สังเกตจากตัวกึ่งกลางโลโก้ค่ะ แล้วก็กดมาด้านล่างนะคะ ก็จะสามารถเปิดในส่วนของตัวฝาท้ายได้เลยนะคะ ปุ่มที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มล็อกรถนะคะ ก็คือล็อกประตูทั้ง 4 บาน กรณีที่ลูกค้าเนี่ยทำการแบบกดปลดล็อกนะคะ จากกุญแจ เพราะฉะนั้นประตูด้านหน้าเนี่ยก็จะเปิดไว้นะคะ ก็คือจะปลดล็อกไว้ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยลูกค้าสามารถกดล็อกจากตรงนี้ได้นะคะ ประตูด้านหน้าทั้ง 4 บานก็จะล็อกให้นะคะ แล้วก็วิธีการปิดนะคะ จับตรงนี้ดันลงมาค่ะ แล้วก็ปิดได้แค่นี้เองตำแหน่งของการเปิดฝากระโปรงด้านหน้ารถนะคะ ด้านล่างตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นมีสลักอยู่นะคะ เราดันเข้ามานะคะ ก็จะเป็นการเปิดในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้ารถได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเช็คนะคะ ระดับของน้ำที่เป็นน้ำที่ใช้ฉีดกระจกนะคะ ก็จะดูจากตัวน้ำอะค่ะที่อยู่ใน ตรงช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ น้ำที่ใช้ในการฉีดใช้กับฉีดกระจกนะคะ แนะนำว่าเป็นน้ำเปล่าเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้เติมน้ำยานะคะ ลงไปเพราะว่ามันจะทำให้ไปอุดตันในส่วนของตัวช่องที่ฉีดน้ำค่ะ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าสามารถดูปริมาณของแบตเตอรี่นะคะ จากด้านข้างได้เลย และที่สำคัญตัวนี้ค่ะ เมื่อถึงระยะเวลาที่ต้องเปลี่ยนแบตนะคะ จะมีการแจ้งเตือนเป็นรูปไฟสามเหลี่ยมเกิดขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่า ให้ลูกค้าเอารถเข้ามาเช็คในส่วนของตัวแบตเตอรี่ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติลูกค้าเกิดข้อสงสัยนะคะ ก็คือสามารถที่จะเอารถเข้าเช็คกับศูนย์บริการมาสด้าชูเกียรติยนต์หาดใหญ่ทั้ง 4 สาขาค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นคู่มือการใช้งานเบื้องต้นของรถยนต์ MAZDA 3 หากลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่มาสด้าชูเกียรติยนต์หาดใหญ่ทั้ง 4 สาขาค่ะ